มันก็จะเป็น เขา เหยครับผมอุทยานแห่งชาติ ไทรทองครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่จุดชมวิวครับก็จะมีนักท่องเที่ยวครับผมยืนชม จะเป็นจุดชมวิวครับจุดชมวิวเขา ไทรทอง ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนแอ่ง เป็นมันแอ่งสวยครับผมข้างล่าง ได้ไม่เกิน7 คนครับผมจุดชมวิว ดูข้างล่างครับกว้างครับ มันกว้าง ท้องทุ่งกว้างครับผม ชาวไร่ชาวนา ดูบรรยากาศธรรมชาติครับ ตอนนี้อยู่ชัยภูมิครับผมชัยภูมิ เขาไทรทองครับ เป็นภูเขาล้อมรอบข้างล่างครับผม ชาวบ้านก็จะทำสวนทำไร่ทำมันครับผมข้างล่าง ครับ ทำไร่มันไร่อ้อย ชาวบ้านจุดชมวิว ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ยืนครับผม พากันยืนตรงนี้คือจุดชมวิวที่ ผมยืนกัน นี่ครับ จุดชมวิวผม พื้นที่กว้างครับกว้าง น่าจะขับรถ ขึ้นเขาลงเขาผมก็ไปนครสวรรค์ต่อครับ นี่คือ ก็มาจุดพักชมวิวครับผม ชมวิวตรงนี้ครับ จุดชมวิวที่เขาเดินมี ติดป้ายจุดชมวิว ขา อะไรไม่รู้นะครับผม หายไปตัวหนึ่งตัวหนังสืออุทยานแห่งชาติไทรทองครับผม เรียกว่าอุทยานแห่งชาติไทรทองก็จะมีที่พักห้องน้ำครับสถานีที่พักเจ้าหน้าที่ครับผม สถานที่ติดต่อที่พักห้องน้ำผมข้างใน อุทยาน เขาไทรทอง พามาชมบรรยากาศครับข้างล่าง กว้าง ข้างล่างสูงครับผมจากที่นี่ ก็มีควันหมอกครับผมควันพวกหมอกละ เยอะ เลยพามาชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับจุดชมวิวเขาก็ มีป้ายกำกับบอกว่าเขาใช้บริการได้ครั้งละไม่เกิน7 คนครับผม มาครั้งแรกครับมาเที่ยวครั้งแรก กำลังจะไปนครสวรรค์ครับก็เลยผ่านมาจุดนี้ก็เลย แวะพามาชมบรรยากาศดูก่อนครับผม มีจุดชมวิวครับผม ตอนเช้าๆถ้าบรรยากาศหมอกดีก็ น่าจะสวยครับ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นควันไฟมากกว่าควันไฟควันอะไรไม่ใช่หมอกครับ ควัน PM 2.5 ครับบรรยากาศ ข้างล่างผม ซูมให้ดูครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพจช่อง เจมบอลช่างตัดผมชายคนทำงานไกลบ้านครับผม พามาชมบรรยากาศธรรมชาติ พาชมบรรยากาศการเดินทางครับผมการท่องเที่ยวครับ อาจจะมีนานๆทีครับผมในการท่องเที่ยว ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ